เรื่องสั้นจบในตอนแนวสยองขวัญ เรื่อง รถเมล์มรณะ ชีวิตในเมืองกรุงนี่มันช่างวุ่นวายเสียจริง ทั้งฝนตกรถติด เบียดเสียดเยียดยัด แย่งกันกิน แย่งกันใช้ รถเมล์ก็แย่งกันขึ้น แท็กซี่ก็แย่งกันนั่ง ถ้าไม่ต้องแบกรับภาระเยอะแยะมากมาย ทุกคนก็คงอยากจะลาออกไปใช้ชีวิตอย่างพอเพียงที่บ้านนอก ฉันก็เช่นกันวันนี้มายืนรอรถเมล์สายใจกลางเมืองกรุงเทพตั้งแต่ตีห้าครึ่ง ต้องรีบไปแต่เช้า เพราะมีประชุม หากไปสายรถเมล์ก็จะเต็ม เพราะแต่ละคันที่ผ่านมา มันก็เต็มมาตั้งแต่ต้นทางแล้ว กว่าจะได้ขึ้นก็ปาเข้าไปตั้งหกโมงกว่าแล้ว พอขึ้นไปก็เจอสภาพที่ต้องยืนเบียดเสียด หายใจรดต้นคอกันเลยทีเดียว ฉันตัดสินใจขึ้นไปยืนเบียดกับผู้คนอย่างจำใจ ไม่เช่นนั้นก็จะไปทำงานสาย และอาจจะโดนหัวหน้าตำหนิเอาได้พอขึ้นไปบนรถเมล์แล้ว ฉันสังเกตเห็นว่ารถเมล์คันนี้ ผู้โดยสารดูแปลกๆ ทุกคนดูนิ่งๆ ไร้ชีวิตชีวา แต่ละคนดูสกปรกมอมแมม เสื้อผ้าเปรอะเปื้อนไปด้วยเขม่าดำๆ ฉันขยี้ตาอยู่หลายรอบ เพราะคิดว่าตัวเองตาฝาดไปหรือเปล่า หรือเพราะฉันนอนน้อย ก็เลยยังงัวเงีย หูตาไม่สว่างแต่ก็ไม่ใช่ รถเมล์แล่นผ่านไปสักพัก ฉันเห็นหญิงสาวคนหนึ่งเริ่มไอ เธอไอต่อเนื่องอยู่นาน แต่ก็ไม่มีใครสนใจเธอ ฉันจึงตัดสินใจหันไปมอง เผื่อว่าจะช่วยอะไรได้บ้าง แต่พอฉันหันไปมองเธอคนนั้น สิ่งที่เห็นก็คือ ควันดำๆพุ่งออกมาจากปากเธอเวลาไอด้วย ฉันพยายามเพ่งมองและขยี้ตาดูอีกทีก็ไม่เห็นอะไรแล้ว เธอคนนั้นหยุดไอไปแล้วและทำท่าเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ฉันคงนอนน้อยจริงๆเลยทำให้ตาฝาด ฉันบอกกับตัวเองแบบนั้น แล้วก็ยืนโหนรถเมล์ต่อไป อยู่ๆฉันก็เริ่มรู้สึกว่ารถเมล์มันเริ่มวิ่งเร็วขึ้น ถนนหนทางวันนี้ก็ดูโล่งมาก จากที่ทุกๆวันเคยมีรถติดจอแจวุ่นวาย แต่วันนี้กลับไม่มีรถคันอื่นเลยนอกจากรถเมล์คันที่ฉันโดยสารอยู่ ฉันอดประหลาดใจไม่ได้ จึงเหลียวซ้ายแลขวาดูผู้โดยสารคนอื่นๆ ก็ไม่เห็นมีใครสนใจอะไร ต่างยืนนิ่งๆไม่ขยับเขยื้อนฉันเหลือบตามองไปทางขวามือของฉัน มีลุงวัยกลางคนคนหนึ่ง น่าจะอายุราวๆหกสิบนิดๆ มีเลือดออกซิบๆที่กกหูข้างซ้าย พอฉันเพ่งมองให้ชัดๆ เลือดก็เริ่มไหลนองออกมามากกว่าเดิม จนมันหยดลงบนเสื้อของแก ฉันสงสัยและก็แปลกใจมาก ว่าลุงแกเป็นแผลอะไรถึงกับเลือดไหลแล้วไม่รู้สึกสะทกสะท้านอะไรเลย ฉันทนดูไม่ไหว จึงสะกิดลุงคนนั้น ลุงคะ ลุงคะ ลุงมีเลือดไหลหยดลงบนเสื้อแล้วค่ะ ลุงคนนั้นค่อยๆหันมามองฉันช้าๆ ด้วยสีหน้าที่เรียบเฉย แล้วก็ค่อยๆฉีกยิ้มกว้างให้ฉัน แต่รอยยิ้มนั้นมันช่างน่ากลัวและดูน่าสยดสยองยิ่งนะ เพราะปากแกฉีกกว้างจนแทบจะถึงใบหู ในตาของแกดูว่างเปล่า ใบหน้าขาวซีดราวกับกระดาษ แกหัวเราะหึ่ๆในลำคอ แล้วตอบฉันด้วยเสียงแหบแห้งและยืดยานว่าช่างมันเถอะ ก็แค่เลือดไหลแค่นี้ ตอนรถคว่ำเจ็บกว่านี้อีก พูดจบแกก็หัวเราะออกมาอีก พลางจ้องตาฉันเขม็ง จนฉันต้องหลบสายตาของแก เสียงหัวเราะของแกฟังแล้วดูขนลุกตะลุงคนนี้แปลกๆจนฉันชักจะเริ่มกลัวและอยากเปลี่ยนที่ยืนซะแล้วไม่อยากยืนใกล้แกแล้วแหละฉันเริ่มมองหาตำแหน่งที่น่าจะพอให้ฉันแทรกตัวไปยืนได้จึงลองหันไปทางซ้ายมือดูบ้างแต่ว่าชายหนุ่มที่ยืนอยู่ด้านซ้ายมือของฉันนี่ยิ่งแปลกอายุอานามของเขาก็ท่าทางจะน้อยกว่าฉันไม่กี่ปีฉันหันหน้าไปมองเขาชัดๆแล้วฉันก็ต้องสะดุ้งสุดตัวกับภาพที่เห็นเขายืนหายใจดังคลืดคลืดคลาดคลาดมีควันพุ่งออกมาจากจมูกและก็ปากตามจังหวะการหายใจกลิ่นควันเหม็นคล้าคลุ้งจนฉันต้องเอามือปิดปากปิดจมูกด้วยความสงสัยและตกใจฉันเอ่ยถามชายหนุ่มคนนั้นไปว่าน้องคะเป็นอะไรหรือเปล่ามีอะไรให้พี่ช่วยไหมชายหนุ่มคนนั้นหันขวับมาทางฉันทันทีแล้วก็เอามือแตะไปที่คอของตัวเองแล้วพูดด้วยเสียงแหบพร่าว่าไม่ไหวแล้วพี่ผมหายใจไม่ออกแล้วเขาก็ทรุดฮวบลงไปกองกับพื้นฉันตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นฉันร้องเรียกเขาเสียงหลงน้องคะน้องน้องเป็นอะไรไปร่างกายเขาไม่ไหวติงแล้วไม่โต้ตอบใดๆฉันชักจะใจคอไม่ดีมองหาคนช่วยผู้ชายคนนี้เป็นอะไรไม่รู้ค่ะใครก็ได้ช่วยเรียกรถพยาบาลให้ทีสิ้นเสียงของฉันไม่มีใครขยับเข้ามาช่วยทุกคนมองมาที่ฉันด้วยสายตาที่ว่างเปล่าแล้วก็หัวเราะขึ้นมาพร้อมกันเสียงหัวเราะนั้นกังวานกึกก้องเข้าไปในโสตประสาทของฉันนี่มันเกิดอะไรขึ้นกับคนบนรถเมล์คันนี้ฉันรีบลุกไปกดกริ่งเพื่อให้คนขับจอดรถพี่จอดด้วยค่ะแต่ดูเหมือนคนขับจะไม่ฟังฉันเลยกลับหัวเราะชอบใจและเหยียบคันเร่งเพิ่มความเร็วขึ้นอีกและทุกคนยังคงหัวเราะใส่ฉันจากนั้นรถเมล์ก็เริ่มเสียหลักส่ายไปส่ายมาฉันกลัวมากพยายามเกาะเก้าอี้ไว้แน่นไม่ให้ล้มหรือพลัดหล่นจากรถไปซะก่อนทันใดนั้นรถเมล์ก็พุ่งเข้าชนเสาไฟฟ้าที่เกาะกลางถนนแล้วพลิกคว่ำจนถังน้ำมันรั่วออกมาจากนั้นก็เกิดประกายไฟและแล้วถังน้ำมันก็ระเบิดดังตุ้มเสียงดังสนั่นหวั่นไหวแล้วไฟก็ลุกพรึบขึ้นท่วมรถเมล์ทั้งคันผู้โดยสารทุกคนติดอยู่ในซากรถที่พังยับเยินไม่สามารถหนีออกมาได้ทันต่างกรีดร้องโหยหวนด้วยความร้อนและทรมานจากเปลวเพลิงฉันเห็นตะลุงคนที่เลือดไหลออกจากกกหูหยดเปื้อนเสื้อคนนั้นและชายหนุ่มคนที่เคยยืนข้างฉันกำลังร้องโหยหวนและพากันตะเกียกตะกายหาทางเอาชีวิตรอดแต่ไฟที่กำลังลุกโชติช่วงลามเข้ามาใกล้ฉันเองก็กำลังตะเกียกตะกายหาทางออกแต่ถูกผู้โดยสารคนอื่นที่หมดสติไปแล้วนอนทับขาของฉันเอาไว้ฉันพยายามดึงขาออกแต่ก็ทำไม่ได้ทันใดนั้นมีประกายไฟและแสงไฟสว่างจ้าขึ้นมาวูบหนึ่งแล้วเสียงระเบิดก็ดังตุ้มขึ้นอีกใกล้ๆที่ฉันติดอยู่สะเก็ดไฟกระเด็นมาโดนฉันและลุกลามไปทั่วทั้งตัวฉันปวดแสบปวดร้อนทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัสจนทนไม่ไหวจึงหมดสติไปในที่สุดหนูหนูตื่นเถอะมานอนอะไรตรงนี้เป็นอะไรหรือเปล่า ป้าแก่ๆคนนึงเขย่าตัวร้องเรียกฉัน ฉันลืมตาขึ้น สายตายังพร่ามัว ยังคงมองเห็นอะไรเลือนลาง พยายามนึกทบทวนเหตุการณ์ว่าเกิดอะไรขึ้น ฉันรู้สึกเจ็บแปลบที่ขาอยู่เลย และจำได้ว่าเป็นขาข้างเดียวกับที่โดนผู้โดยสารท่านอื่นทับอยู่ตอนรถคว่ำ และรู้สึกเจ็บที่ศีรษะ เพราะมีอะไรหล่นใส่ตอนที่มีเสียงระเบิดก่อนหมดสติ ฉันเอามือคลำๆที่ศีรษะเพื่อหาบาดแผลแต่ก็ไม่มี ด้วยความงุนงงและงัวเงียฉันเอ่ยถามป้าคนที่มาเรียก ที่นี้ที่ไหนคะป้า พลางยันกายลุกขึ้นนั่ง โดยมีป้าคนนั้นช่วยพยุงอยู่ด้วยความเป็นห่วง ก็ป้ายรถเมล์ไงหนูแล้วมานอนทำไมตรงนี้ นั่นสิ ฉันมานอนทำไมตรงนี้ ฉันถามตัวเองแล้วก็พยายามครุ่นคิด เมื่อกี้มีรถเมล์ไฟไหม้ไหมคะป้า ฉันถามพลางชี้ออกไปที่ถนน เห็นป้ามองตามมือฉันที่ชี้ออกไป พลางทำหน้าสงสัย ไม่มีนะหนู ฝันไปหรือเปล่าฉันงงว่าแล้วเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น ฉันฝันงั้นเหรอ ฉันขึ้นไปยืนบนรถเมล์แล้วเกิดอุบัติเหตุพลิกคว่ำจนไฟไหม้ ทุกคนโดนไฟคลอกและส่งเสียงกรีดร้องโหยหวน ซึ่งเสียงนั้นมันยังก้องอยู่ในหูฉัน อีกทั้งตัวฉันเองก็ถูกไฟคลอกทั้งตัว ทรมานแสนสาหัสจนคิดว่าตัวเองตายไปแล้ว พอตื่นขึ้นมากลับพบว่านอนอยู่ที่ป้ายรถเมล์ แล้วที่ขาเจ็บอยู่นี่คืออะไร ความประหลาดนี้ยังคงอยู่ในหัวฉันอยู่ตลอดเวลา สรุปวันนั้นฉันไม่ได้ไปทำงาน ขาดประชุม หัวหน้าก็โทรมาด่า แต่วันนั้นทั้งวัน ฉันตระเวนสอบถามพ่อค้าแม่ค้าข้างทาง ที่มีรถเมล์สายนี้วิ่งผ่านว่าเคยมีเหตุการณ์รถเมล์พลิกคว่ำและไฟไหม้เกิดขึ้นบ้างไหม แล้วฉันก็ได้คำตอบที่คลี่คลายปริศนาทุกอย่าง รถเมล์คันนี้วิ่งมาด้วยความเร็ว จากนั้นก็มีมอเตอร์ไซค์ตัดหน้า คนขับรถเมล์ตกใจหักหลบกระทันหัน ทำให้รถเสียหลักและพลิกคว่ำหลายตลบก่อนจะไปอัดกับเสาไฟฟ้า ถังน้ำมันแตก และเกิดมีประกายไฟ จึงทำให้เกิดไฟลุกท่วมทั้งคัน คนขับและผู้โดยสารทั้งหมดถูกไฟคลอกตายกันยกคันอย่างน่าเวทนา ฉันฟังแม่ค้าเล่าแล้วก็เกิดความรู้สึกทั้งกลัวและสงสาร ฉันตั้งใจว่าจะทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้เหล่าดวงวิญญาณผู้น่าสงสารทุกดวงเหล่านั้น อย่างน้อยก็อาจจะช่วยทุเลาความทุกข์ทรมานและความเจ็บปวดของพวกเขาลงได้บ้าง ก็จบไปแล้วนะคะ หวังว่าท่านผู้ฟังทุกท่านคงจะชอบนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ